สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วกับช่อง SUPER Biker Spark หนึ่งสามห้า นะครับ วันนี้นี่ที่เห็นเพื่อนๆเห็นกันอยู่นี่ อันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็ สอนวิธี การเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรมือเบรกมือเบรกหรือก้านเบรกนั่นเองนี่ที่ผมเลือกใช้หรือเปลี่ยนนี่คือของ Racing Boy นะครับว่าของเดิมมันเป็นของแท้ศูนย์นะครับ ของ Yamaha แต่เป็นสีแดงเป็นของแต่งแต่ว่าสีมันซีดไปแล้ว ผมเลยจัดของใหม่นะครับ เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนได้ชมกันใกล้ๆชัดๆอ่าอันนี้กล้องภายนอกนะอ่า <coughs> อันเนี้ยผมสั่งมาจากอ่าช่างหมีลำปลายมาศนะครับ หรืออ่าที่พวกผมพูดกันบ่อยๆ เรียกกันบ่อยๆ คือช่างหมีนะครับ อู่วีระนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจ เดี๋ยวผมทิ้งอ่าลิงก์เพจแล้วก็อ่า Facebook ของช่างหมีไว้ให้นะครับ เดี๋ยวในใต้คลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะกันเลยว่าออกมานะหน้าตามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ โอเคมามาแกะกันเลย นี่อ่ะผมเปิดจากข้างล่างนะ เอ๊ะทำไมลงยากจังอ่า ชุบนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกันไหมเดี๋ยวขอโฟกัสกล้องก่อน อ่า นี่ มาดู นี่ ตรงนี้ อ่า เห็นไหมอ่า อาร์ ซี บี ครับ หรือว่า Racing Boy นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อน หมุนให้ดู นี่ครับ มันก็จะมีรหัส ไม่รู้เห็นกันไหมนี่ อ่า รหัสก็ประมาณนี้ นี่ ตัวนี้ อ่า ตัวเป็นปรับ อ่า มือเบรกหรือก้านเบรกตัวนี้นะครับ นี่ สามารถปรับระดับได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนที่ผมใส่เลยแล้วกันนะ นี่ อันนี้ก็ให้ชมกัน อันนี้ก่อน แบบยังไม่ได้ใส่นะครับ อ่า เดี๋ยวอุปกรณ์ อุปกรณ์จะมี นะครับ อ่า กุญแจแหวนปากตายเบอร์สิบนะครับ แล้วก็บล็อกเล็กนะครับ ตัวเล็ก อ่า เบอร์สิบเหมือนกัน เพราะว่ามันจะได้ อ่า จับข้างบนและจับข้างล่างนะครับ นี่ อันนี้คือผมอธิบายให้ดูก่อนครับ เพราะว่าผมออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ อ่า เสียงรถเสียง อ่า มันจะเยอะไปหน่อยนะครับ นี่ก็จะมีอุปกรณ์ง่ายๆ ไม่เยอะนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มี อ่า ชุดบล็อกนะหรือว่าก๊อกแก๊กเนี่ยเราก็สามารถใช้กุญแจแหวนปากไดเบอร์สิบ สองตัวได้นะครับจับข้างบนและจับข้างล่างอ่าอันนี้คืออธิบายก่อนคร่าวๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมตอนที่ผมประกอบถอดประกอบเลยแล้วกันเนาะโอเคครับไป นี่ ไม่ยากครับ เวลาเปลี่ยนนะครับเราจะหมุน เวลาขันออกหมุนซ้ายนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ หรือหมุนตามเข็มนะ นี่ นี่เราก็หมุนออกได้เลย เปลี่ยนมือก่อน นี่ ง่ายง่าย นี่นี่น็อตก็ออก ก็หมุนตัวนี้ หมุนไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันยังเป็นเกลียว เกลียวล็อกนี่ นะ อันนี้ก็คือ ที่ผมออกมาแล้วมันจะมีน็อต นี่ มันจะมีน็อตอย่างนี้นะครับนี่ กล้องก็ไม่โฟกัสอีกนี่ นี่ นี่ประมาณนี้โอเคครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้คือของใหม่นะครับของ Racing Boy และนี่คือ ของ แต่งนะครับของแท้ติดศูนย์นะครับผมไม่ใช่ของแท้ติดศูนย์ของแท้จากศูนย์นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะซีดนะครับแต่โลโก้มันไม่ซีดนะครับไม่รู้ว่าสกรีนยังไงดีสกรีนมาดีแต่ว่า นี่เห็นไหมใช้ไป ผมไม่แน่ใจนะว่าใช้ไปกี่เดือนนะแต่มันซีดซีดเร็วมากเลยอ่าแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาลุ้นกันเนี่ยมาลุ้นมือเบรกใหม่เนี่ยของ Racing Boy เนี่ยว่ามัน อาจจะซีดเร็วเหมือนตัวนี้ไหมนะครับนี่ เพื่อนๆนี่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไอเนี่ยผมมาใส่ตรงเนี้ยเพราะว่ามันซีดนะครับอันนี้ผมก็จะใส่เหมือนเดิมเลย อ่าให้ดูเปรียบเทียบกันเลยเนี่ย นะครับนี่ ของแท้ศูนย์มัน ไม่มีปรับอะไรเลยใส่แค่นี้ นะครับแต่ ของแต่งครับของ Racing Boy นะนี่ มันมีปรับระดับได้นะครับว่าปรับ ระยะกำเบรกเนี่ยชิดหรือว่าห่างได้นะครับ อันนี้คือดีดีนะครับ เพราะว่ามันมันมันผมว่ามันมันดีมากเลยดีกว่าแบบนี้คือถ้าสมมุติว่าเบรกเรามันกำลึกอย่างเงี้ยเนี่ยไอแบบที่ไม่มีตัวปรับระดับเนี่ย มันจะน่าจะอันตรายอยู่พอสมควรนะ นะถ้าถ้าที่ผมคิดนะเนี่ยอันนี้คือถ้ามันกำลึกเราก็ปรับให้มันเป็นกำตื้นเนี่ยกำตื้นหรือว่ากำไอ ชิดๆได้เนี่ยอ่ามันจะ อ่าห่างกับชิดแล้วกันอ่ะ เนี่ย มันจะดีเนี่ยก็มาเทียบให้ดู เดี๋ยวแบบนอนตรงนี้อ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้โอเคครับ เดี๋ยว ไปดู ขั้นตอนต่อไปนะครับวิธีการ ใส่หรือประกอบนะครับโอเคไป ต่อไปเราก็จะมาประกอบกันเลย นี่นะครับ ก็เอาตัวนี้ ใส่เข้าไป นะครับ ดันเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มัน เนี่ยลงรู แล้วก็ เนี่ยขันเข้าไปก่อน นี่ นี่ นี่เข้าแล้วนี่ นี่ ง่ายไหมเพื่อนๆง่ายมากเลยครับ นี่ นี่อันนี้ผมก็จะขันให้เข้าไปสุด อ่าอันนี้แน่นแล้ว ทีนี้ ต่อไปจะมีน็อตตัวข้างล่าง นะครับแล้วก็จะหมุนใส่นะครับนี่ อย่างนี้อ่า ขัน ไปก่อน ขันเข้าไปเรื่อยๆคือเป็นตัวล็อกนะครับล็อกไม่ให้ มัน หลุดนะครับนี่ แล้วก็ขัน อ่าถ้าตัวนี้หมุนตาม ถ้าหมุนตามเราก็เอาบล็อก นะครับ อ่าล็อกไว้นี่อย่างนี้ แล้วก็ขันอ่าขันแน่นพอตึงมือนะเพราะว่ามันอยู่แล้ว มาดูกัน นี่ แป๊บเดียวครับไม่นานเลย ถ้าถ้าผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ใช้เวลาน่าจะไม่เกิน สามนาทีนะประมาณนี้แหละ นี่ให้ดูกัน พอใส่ออกมามันก็ จะประมาณนี้นะครับมือเบรกฮะ อ่าส่วนข้างนี้ก็จะเป็น มือคลัตช์ของ Racing Boy นะครับนี่ นี่เป็นก้านสีแดงเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าสีมันซีดหรือยังนะ <laughs> ก็ลุ้นเอาแต่ว่าสีมันออกมาทำอย่างเงี้ยอืม นะต่อไปผมก็จะใส่ ตัวนี้ นะครับนี่ ตัวนี้อ่านี่ปอกเนี่ยเหมือนตัวเนี้ย เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าไอ้ใส่ใส่ตัวเนี้ยมันจะใส่ยากหน่อยว่าถ้ามันมีน้ำหรือว่าอะไร อ่าสไลด์นะครับก็มันใส่มันใส่ทาเข้าไปเนี้ยมันจะลื่นให้มันลื่นๆนะมันจะใส่ง่ายอ่ะมาดูกันว่ามัน ใส่ง่ายไหม เออ อ่ะอันนี้ของผมหมุนได้นะเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็จะหมุน หมุนเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ย หมุนเข้าไปเรื่อยๆ โอ้โหแต่ว่ารู้สึกว่ามันเริ่ม รู้สึกว่าก้านมันจะใหญ่นะเพื่อนๆเนี่ยใส่มันไม่สุดอ่ะ เห็นไหมระยะมันจะมีอย่างนี้ได้ แต่ผมดูกันปรับให้มัน อ้าออกอีกเยอะ อ่านี่ เห็นไหมสามารถปรับ ออกได้นี่ นี่ เห็นลองกำก่อน นี่โอเคประมาณนี้แหละ นะมันไม่เข้าเลยอ่ะเพื่อนๆมันได้แค่ปลายนิดเดียวนะ ผมคิดว่าผมจะถอดนะเพราะว่ามันมันไม่สวยเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม มันเหลือเนี่ย เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยเห็นปลายแล้วแต่ว่า ไอ้ตรงนี้มันใหญ่ เอาเป็นว่า ถอดออกแล้วกัน นะครับ ผมจะถอดออกทั้งสองเลย อ่าผมจะได้ สวยๆนี่ตัวนี้เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน นะ ดูสิเวลาถอดมันถอดง่ายไหม โอ้บิด นี่ เล่นวิธีนี้นะเพื่อนๆแล้วก็หมุนหมุนหมุนให้มันออกจากตรงนี้ก่อน ก็หมุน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  นะสีมันก็น่าจะซีดแล้วแหละ เออ เอาออกเข้านี่ยากพอๆกันเลย ตอนเข้านี่น่าจะยากกว่า แล้วมันดึงออกเฉยๆ อ่า เรียบร้อยออกแล้ว แต่สีมันจะไม่เข้มเท่ากันนะเพื่อนๆไหนดู อันนี้ก็จะออก อ่า แดงๆช้ำๆหน่อยซีดๆหน่อยแต่เนี้ย แดงเข้มเลยเห็นไหม เออสวยดี นะครับนี่ นี่เอาออกละ ก็โอเคสวยเลย โอเคครับ อี พี นี้ก็ นี่มาถึงนี่แล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ อ่าอย่าลืมครับถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็สามารถแชร์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ นี่ นี่อ่า อี พี อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรก็คอยติดตามชมนะครับ หรือเพื่อนๆ อ่ะลืมบอก อีกทีนะครับว่าถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ อ่าผมบอกตรงนี้เลยว่าผมสั่งมาจาก อ่า ของ อ่าช่างหมีลำปลายมาศนะครับ หรือว่า อ่าอู่ช่างหมีอู่ วีระนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวผมจะ อ่าส่งเอา ลิงก์นะครับลิงก์ Facebook ของช่างหมี ไว้ที่ใต้คลิปให้เพื่อนๆได้ สอบถามก็ซื้อกันได้นะครับ อ่าโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ